นี่ก็คือ จุดชมวิวบนดอยผาฮี้นะครับ บรรยากาศวิวสวยมากๆเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยครับ สวยมากวิวแบบวิวดีมากเลยครับ นี่ครับ วิวร้อยล้านครับ อันนี้ก็บรรยากาศจุดชมวิว ที่ที่ผาหมีนะครับ สวยมากครับข้างบนนี้ วิวสวยมากๆวิวสวยมากๆภูเขา ถ้าหน้าหนาวน่าจะสวยกว่านี้ครับ นี่ครับวิวเขาสวยๆเลย นี่ก็บนบรรยากาศบนดอยผาหมีนะครับ สวยมากๆมองเห็น มองเห็นตัวเมืองแม่สาย วิวแบบอย่างงามเลย ต้นไม้เขียว อากาศบริสุทธิ์ โอ้ยบรรยากาศดีมากๆ โอ้ยท้องฟ้าสวยเลยวันนี้ ใครได้มาแถวเชียงรายแม่สายก็ลองแวะขึ้นมานะครับ บรรยากาศดีมากๆเย็นสบาย เย็นมากๆนั่งกิน นั่งกินกาแฟวิวร้อยล้านครับ นี่สวยมาก เห็น เห็นแม่สายแบบอย่างสวยงามเลย เราจะไปเที่ยวดอยผาฮี้กันนะครับ ตอนนี้ขับรถขึ้นเขาอยู่นะครับ เขาค่อนข้างชันนะครับขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ ค่อนข้างชันและก็ค่อนข้างแคบนิดนึงนะครับ เตรียมร่างกายเตรียมรถให้พร้อมนะครับ ไอ้รถวีเมื่อกี้ก็ยังลงมาทางนี้ เดี๋ยวเราจะไปที่จุดชมวิวสวยๆดอยผาฮี้นะครับ ไม่เคยมามาครั้งแรกเหมือนกันครับ เดี๋ยวลองไปดูครับ แต่ถนนสวยมากเลย
ทางโค้ง
ถนนสวยงามมาก
ก็ลงเดินแค่
ไม่ชันมากมายครับชันพอดีพอดี ไม่ได้ชันอะไรมากมายนะครับก็แบบพอดีพอดี บางโค้งก็ชันเยอะหน่อยบางโค้งก็ชันน้อย ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้นะยังไม่ถึง ไม่รู้ว่ามันอีกไกลไหม แต่แถวนี้พอได้ครับ ถนนสวยๆ ไม่ได้ชันเลยครับลาบไปเรื่อยๆ แต่ก็ต้องคนใช้รถที่มันมีเกียร์สโลว์นะครับ รถเก๋งบางรุ่นที่ไม่มีนั้นก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับที่ไม่มีเกียร์สโลว์ครับ
นี่ก็จะเสียงรถตามนี่เต็ม เห็นเห็นอกเจี๊ยบ ขึ้นเขานี่เห็นเห็น
แต่ก็สั่นเอาเรื่องนะครับ บางโค้งก็สั่นเอาเรื่องอยู่นะ
มันโค้งมากเลยเนาะ
ทั้งสั่นทั้งโค้งครับบางโค้ง ก็ตั้งใจเย็นๆครับ ทั้งสั่นทั้งโค้ง
เหมือนไม่ใช่หรอก
พอได้อยู่ครับ สวัสดีครับพบกับช่องจิ๋ต เที่ยวกินนะครับ วันนี้เราพามาเที่ยวดอยผาฮี้นะครับ หลังจากมาดอยผาหมีแล้วก็มาต่อที่ดอยผาฮี้นะครับ บรรยากาศเหมือนอยู่บนก้อนเมฆ แดดร้อนแต่ลมเย็นมากครับ ดูวิวรอบๆครับ นี่ก็คือ จุดชมวิวบนดอยผาฮี้นะครับ บรรยากาศวิวสวยมากๆเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยครับ สวยมากวิวแบบวิวดีมากเลยครับ นี่ครับ วิวร้อยล้านครับ วิวนี่หายากมากครับ เหมือนยืนอยู่บนสวรรค์เลยครับ วิวสวยมากๆ เดี๋ยวเดินไปดู ชมหมู่บ้านผาฮี้ดูครับมันเป็นไง มันมีของอะไรขาย บรรยากาศ ลมที่มามันเป็นลมเย็นๆ ลมเย็นมากครับ ลมเย็นแบบหนาวเลยครับ ขนาดแดดร้อนนะครับ ขนาดแดดร้อนนะครับ มันลมเย็นๆ เหมือน เหมือน เหมือนอยู่ในห้องแอร์ครับ น่าจะประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศาได้ครับ เหมือนลมจากแอร์ครับ มันพัดมาหาเรานะ เหมือนลม เหมือนที่เราอยู่ในห้องแอร์เลยนะครับ สวยมากๆ นั่งกระพงกาแฟ อืมๆ สวยสวย สวยมากๆ เหมือนอยู่บนสวรรค์เลยครับ ว้า สุดยอด วิวสวยมาก นะครับ มีของผักของขายอยู่นะครับ เดินชมหมู่บ้าน เดินเที่ยวดูหมู่บ้านดูวิว สวยๆ อืม โอ้ย เป็นอะไรที่สวยงามจริงๆ โอ้ เหมือนอยู่บนสวรรค์เลยครับ ถ้าเมฆมาสวยๆจะสวยงามขนาดไหนวะเนี่ย มีที่กางเต็นท์นะครับ ที่นี่มีที่กางเต็นท์ มีที่นอนกางเต็นท์นะครับ โอ้ สวย สวยมากๆ แดดร้อนเปรี้ยงๆ เดี๋ยวลมที่ผ่านมาเหมือน เหมือนลมออกมาจากแอร์ครับ
มองมันมันเหมือนอะไรเดิม อยู่กลางแดดจะหนาว
โอ้ วิวสวยมาก ประทับใจไหมครับ สุดๆ ดูวิวไปแล้วกันครับ
มีภูเขาสูง
แต่ขึ้นมาก็โคตรเหนื่อย เหนื่อยกับรถ โอ้ย วิวสวยมาก นี่ครับมีโรงแรมมานอนตรงมาพักที่นี่ก็ได้นะครับ คนก็มาเรื่อยๆครับ ก็วิวก็ประมาณนี้แหละครับ ก็จะไม่มีอะไรมากมายครับ เยอะก็ประมาณนี้ครับ นี่ก็ เข้าเข้าทางเดียวกับถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับถ้าใครมาจากเชียงเชียงราย เข้าซอยเดียวกันเลยเข้าซอยเดียวกับถ้ำหลวงนะครับ ก็ขากลับก็กลับทางเดิมแวะ แวะเที่ยวถ้ำหลวงก็ได้นะครับ แวะเที่ยวถ้ำหลวงนอนก็ได้นะครับ เที่ยวตรงนี้ต่อแล้วก็แวะเที่ยวถ้ำหลวงต่อครับ วิวมันสวยอ่ะไปทางไหนก็ มีแต่วิวแบบสวยๆสวยมาก เก็บรูปกันครับ